So,
So
yeah.
Oh, okay, no problem.
Do you know who I am?
Are you captain? โอ้
กัปตัน
กัปตันขอถ่ายรูป
กัปตันห้องอาหารน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใจเขาเลี้ยวกลับจริงด้วย
เอาเวละ
ไม่ถึงสะพาน
เอาเนทเรากัปตันขอถ่ายรูปด้วย
ค่ะ ไอฮาเซโย
First, please your side.
ว้าว
ถ่ายรูปถ่ายถ่าย
ขอลายเซ็นด้วย
กัปตันขอลายเซ็น
ขอลายเซ็นถ่ายลงไปเลย
ที่ไหน
โปรโมทในพัน
ถ่ายเลยถ่ายถ่ายถ่ายทวิต
อะไรไม่รู้จัก
ทวิตทันที
อ๋อนี่ก็กลับแค่นี้เลยใช่ไหมแล้วก็กลับเลย ใช่ปะ
กัปตันยังไงวะ
C A
C A P T A I N I N
I N yeah
Captain Captain
N C H O I. My first name.
C H O I
C H O I
S O
O
ชอย
ช่อย
โอ้ย
ช่อยเนี่ยพูดเก่งมากช่อย
อ่าเขามีกล้องส่วนตัว
โอ้ยตายแล้ว
เอ อเหมือนพิธีมอบอะไรสักอย่างนะ
อะไรนะคะ
เอออย่างไงล่ะ
ถ่ายตรงนี้เหรอ
ไงล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
One more, one more, one more.
One more one more.
Thank you.
ลุงตื่นเต้นลุงขาสั่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
ทุกคนเก็บอาการเก็บอาการ
ตาตาเขาถ่ายบ้างได้ไหมเขาขอถ่ายบ้างเน้นเน้นมา
แล้วช่วยล้มแบบกัปตันด้วย
อย่า
พี่ต้องถอยหลัง
เงียบทุกคนเงียบ
เองนั่นแหละดังสุด
บอกความรู้สึก
สงสารเขาขนาดเขาอยู่เรือบ่อย
เดี๋ยวถ้ามัน
เอาขอให้เห็นกับวันเนสหน่อยดิ
เห็นว่าเน็ตถ่ายรูปอันนี้มันเท่สุดไม่มีใครเหมือนเหมือนใคร
ได้เลยเมื่อกี้มือสั่นไปหมดเลย
ไม่ใช่
ทำไมล่ะ
ชนีก็ทำเป็นมาดูชนีก็แบบว่านินทาตัวเองดังเดี๋ยวสักพักชนีก็จะเดินมาถ่ายรูปด้วยจะโบกกระบาลเอาด้วยเอาด้วยยังไม่ได้ถ่ายเลยใครยังไม่ใครจะเอาอีกบ้างครับ
ก็ถ่ายได้สิ
มาเร็วมาเร็วมามา
อันนี้เรากลับที่เดิมเหรอคะ
นี่ไงไม่ได้ถ่ายเลย
ก็ถ่ายกันเน็ต
เอาเอานะเอาแล้วนะ
เลย
ใช่แล้วกัปตันอ่ะ
โอ้ย
ผมผม
โอ้ย โอ้ย อย่าไปใกล้เสาอย่างนี้ดีกว่า อ่า สวยไหมสวยไหมเห็นเห็นเห็นบานไหมแม่
เห็นไหม ยงเข้ามาเลยครับ
มาก็ถือ
ต้องใส่เลยดีกว่า
ถ้าใส่หน้าก็มืดดิเอาเราปิดหน้าดิทำเป็นว่าหนาวมากอะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่ได้ลมตีหน้าจ้ะ
อ่ะตึงนี้ตึงตึง
ใช่
แต่ลมเท่นะ
ตอนนี้นะครับเดินถอยหลังไม่มองอะไรเลยทีเดียว
แต่ตื่นเต้นถอยหลังเกิน
วิทย์แค่ไม่เอาช็อตนั้นพอ
ไม่ก็บอกกับตันว่ากัปตันตื่นเต้นจนลงไม่ได้ถ่ายด้วยเมื่อกี้ว่าแต่
สะดุดความสวยเรียกสะดุดความสวย
เอ้ ลง ไปพอแล้วจะไปนั่งลง
ไปนอน ไปนอนไปนอนเอาแรง
ไม่โยกถ่ายยังแล้วแม่
ไม่โยกต้องถอดแว่นนะ
ไม่โยกต้องไม่โยกไหมครับ
แล้วก็ต้องถอดแว่น
เออมือถือโยกไหม
แม่ถ่ายยังเนี่ย
แม่หน้ามืดนะครับ
ถ่ายเมื่อเช้าแล้ว
ถ่ายเมื่อเช้าแล้วใช่ไหมคะคุณคะ
ถ้าไม่ถ่ายเท่ากับสูบบุหรี่สามซองนะคะ
เกาหลีนี่ระบายดีมากเลย
ติดใจกิมจิ
แม้แต่สีของ
กอดกันถ่าย
เขาทำคนละสี
เนสไปถ่ายตรงห่วงยางกับสมอเลยดิฟ้าส้ม
แต่สีสมอยังเป็นไหนอ่ะ
มันหนักข้างหลังอ่ะ
ข้ามไปข้ามไป
หนูใส่ห่วงยางได้ปะ
ถ่ายห่วงยาง
ถ่ายห่วงยาง
ได้
หนูลงไปทั้งตัวเลยได้ไหม
ถ่ายนี่เลย
อุ๊ยตรงนี้
ไม่รู้มันเป็นยังไง ต้องขึ้นไปดูมันเป็นยังไง
สมองกับห่วงยาง
มันเป็นยังไงอะ มันเป็นรูไหมอุ้ยโทษ
เออเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พี่ย่า
เนสพี่ย่าถ่าย
ไกด์
เออ
ยอดไกด์เราจากเมืองไทยไม่ได้ถ่าย
พี่ย่า
พี่ย่า
บันไดค่ะ
สุดยอดไกด์ของเรานะ
พี่ย่าเราต้องเอามุมบันไดอยู่เนี่ยพาทำ
อ่าด่านพี่ย่าต้องทำ
โอเค
ดูถ่ายกับเขาก่อนก็ได้ลูก
ตามไปอัปเดต
ฮะ
ทำให้มันดู
กิน
I heard the shit. You're a famous singer.
Yeah.
Okay.
แก้ม
บรรยายด้วยเด้อ
โอเค
มันไอ้ลูกเมื่อกี้ยังไม่ทันได้บรรยายเลย
อ่า
มัวแต่ขำอยู่
รูปหลังที่เติม
ถามว่าเป็นใคร
Um, wait a minute. มืดมืดมืด
อ๋อ
โอเคโอเค
มันมืดเหรอคะ
หรือเราใส่แว่นกันมันเลยมืด
ไม่ไม่มันมืดมืดจริงแสงไม่มา
อ่า
ยังโอเค One, two, three.
ย้อนแสง
Okay, one more. One, two, three. Okay.
Thank you very much. Thank you very much.
เดี๋ยวในกับพี่ย่าเนี่ยเดี๋ยวเราให้สองคนนี้กระโดดลงน้ำแล้วเราก็ถ่าย
แล้วเราก็ปล่อยน้องไปเลย
อะไรก็ได้อะ
อะไรนะ
ทำไมคะ
ว่าอยากเอาอยากเอาแบบได้แบบไหนตรงแก้มอ่ะ
อ๋อ จะจะติดเหรอ
ถ้าอยากติด
Sticker Is sticker
แบบไหนดาวก็สวยนะดาวดาวอ่ะ
โอ้ยอยากดีกว่าเอากระต่ายดีกว่า
ไม่แต่จะได้
สองอันเลยสองอันเลย
ไม่ ก็ดาวแค่อันเดียวกระต่ายหนึ่งดวง
กระต่ายหนึ่งดวง
จ้ากำลังหามุมอยู่ค่ะ
ทำตรงไหนอะ
เนี่ย
ทำที่ไหน
อันนี้คือนางนางจะตบน้องเนี่ย นางโพสนางง้างมือหมายนางง้างมือหมายความว่าไง
นี่
จะไปทำที่ไหนนะ
Thank you.
หัวนางจะตั้งขนาดไหน
Thank you.
ถ่ายตรงไหนดีคะน้องเนทค่ะได้ดีกว่าพี่สองสองคนน่ะ
นั่งนั่งลงบันได
Thank you.
No, thank you.
Yeah, have a nice time.
ทุกคนจะอยู่ข้างล่างจะให้ยากกับน้อง อยู่ข้างล่าง
สวยกว่านะ
ทุกคนต้องอยู่ข้างล่างถ่ายเสยมาไหมคะ
ถ่ายเสยถ่ายเสยตัวจะสั้น